โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนะเกมโมที่อยู่ใน Minecraft ARK Survival Craft นะครับผมก็หลังจากห่างหายไปนานนะครับผมนะ อยู่กันใน part ที่5แล้ว part ที่ทำอะไรครับผม
part นี้จะไปเอาเขาเรียกว่าอะไรวะ glowstone นะครับจาก Nether Star
อยู่กับ JOZ GAMER เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติม
แล้วก็จะเดิม
หายไปยาว
หาไปยาว
เฮ้ย ช่วงนี้พวกปิดเทอมผมรออะไรครับ
ปิดเทอมก็ cast สิครับ
อยู่ยาวครับยาวๆโอเค อ่ะ
เอ้ยผมไม่ว้าวแบบพี่
เอาชิบหายอ๋อคือวาร์ปก่อน
โอเคไปแล้ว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 
โอเค โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอเค
โอ้โห
ลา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  เดินไป
โหลดโลกกันยาวอยู่
โอ้ นี่มัน
โอ้โหของผมยังไม่ได้โหลดเลย
ลาบวยเอ้ยลาวา
ไม่ ชีวิตจบแล้ว
จบแล้ว ดูยืนค้าง ฮัลโหลจับอะไรฮัลโหล
โอเคมาละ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 
โอเค ขุดนี่เลยนะ
โอ้โห
โอเค ครับก่อน
นั่นคือ glowstone
เราต้อง
เฮ้ยแต่ผมกลัวผมต่อหินแล้วผมตกไปอ่ะ
นั่นดิ
เออ ชิบไก่แล้วไง
เอาไง ค่อยๆต่อปะล่ะเดี๋ยว ลองต่อดู เออแม่งเสี่ยงแม่งเสี่ยงมากไอ้จริงๆ
ระวังตกนะพี่นะ โอ้โห
หรือเราจะขุดเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆขุดเงี้ย
ผมจะคุยแบบนี้ดีกว่า
นั่นแหละขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อย
โอ้โหเสียงมาก
ๆต้องขุดอย่างเงี้ยต้องขุดอย่างเงี้ยเออ
ขุดริม
จะลองต่อดูดิลองต่อ
หน้าผา ชิบหาย เดี๋ยวผมขอกลับบ้านไปเอาปีแอกก่อนครับปีแอกแตก
งั้นเดี๋ยวจะทำนี่ให้แล้วกันเดี๋ยวนะ ทำของไม่ตกก่อนไปหนึ่งขอพิมพ์ ตกก่อน งั้น อ่ะ
ตายอ่ะกันตาย
โอเคเรียบร้อยฮะตายแล้วไม่ตกนะฮะคือการตายนะผมแบบ ล่วงไปเนี่ยพูดปั๊บนี่ไง
ตก
ครับ นี่แหละครับ
สวิมอินลาวา
โอเคไหมครับโอเคไหมครับทุกคน
ดำดำดาดีดำดำลงไปในลาวา
โอเคยังทุกคนเนี่ยบอกถึงบอกว่า นี่ไงถึงบอกทำสูตรไว้รอเลย จะเป็นอย่างนี้แหละ ถึงบอกอะโหแบบ โอ้ย มันสมจริงไปฮะ
ใช่สมจริงเกินไป
ลำบากอะ ก็เลยแบบอ่ะงั้นก็เดี๋ยวขอ สูตรไปเลย เนี่ยโกสโตนก็อยู่ด้านบนก็มี
ลืมมองเลย
เดี๋ยวคูดให้มา ตก
This is my glowstone
My glowstone โอเคโอเค
ระวังหินตกนะพี่นะ
โอเคไม่ตกแล้ว
น่ากลัวมาก
นั่นดิ
โอเคเดี๋ยวผมจะมา ทำอะไรดี เก็บเวลจากแร่ค้อนครับ ก็
โอเค โอ้ glowstone นี่ก็เยอะดีนะโอเค
กระจกเล็กน้อย ได้เยอะเดี๋ยวก็ค้าหมดก็หายหมดแล้วพี่
ใช่อ่ะ
ใช่
โอเค อ้าว pickaxe หมดชิบหายแล้วจะลงไงเนี่ย สวยแล้วไง
อ่ะพี่ลงมาโดดมาเดี๋ยวผมให้ pickaxe
จะลงพี่โน่โอเค
นะครับ
เอ้ยเดี๋ยวไปหาเหล็กต่อดีกว่า
คุณเหล็กเหรอ
เอ้ยกลับบ้านดีกว่าได้62 2ก้อน
ไป เราจะมาทำแสงไฟ
บ้าน บ้าน เออลืมบอกไปว่าเรามีบ้านใหม่อีกหลังนึงแล้ว
<laughs> บ้านใหม่
ได้จากไอ้นี่เหมือนเดิมแหละเพิ่มเติมบ้านก็เหมือนกันเนี่ย
เนี่ยครับ
แต่เราจะไม่ให้แบบอะไรอะ
ไม่ไฟไหม้บ้าน
ไฟไหม้บ้านนะครับอีกแล้ว อีกแล้ว
ต้องใช้ glowstone ในการแทนที่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ที่เดี๋ยว
หลังนี้ก็ทำเป็นโกดังนะพี่นะหลังนี้หลังเก่า
ใช่อันนึงเป็นโกอันเก่าเป็นโกดังเก่าเป็นอันนึงเป็นบ้านโอเคอย่างนี้เลยโอเค
เออพี่ผมจะทำอันนั้นด้วย มันชื่อว่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอหาแป๊บนึง
อะไรวะ ชิวะด้วย
มันชื่อว่าเป็นเครื่องเพาะ ชื่อว่าพี่
อ๋อโอเคต้องทำอยู่แล้วต้องทำอยู่แล้ว
ชื่อว่า feeder
ต้องทำคือว่านี่ไง
feeder อาจจะ
เดี๋ยวมันไม่เหมือนกันหรอวะ
feeder เอา
โอเค หาแร่เดี๋ยว เผาเหล็กต่อก่อนเดี๋ยว
feeder ใช้กระจกเหล็กสองก้อนแล้วก็ bucket แล้วก็หินที่เผาแล้วโอเค
ทีนี้มัน
เหล็ก หิน
หาเหล็กกันเหล็ก
โอเคเผา
หาที่ไหนดีวะเดี๋ยวท็อตมีตั้ง64เลยเพิ่งรู้
เผาหิน
นี่เราสุ่มลงไหม
สุ่มลง
สุ่มลงนะว่าลงไหนดี
แล้วก็เผา
โอเค
อะไรวะแค่นี้พอ
อันนี้อะไรอ๋อ
กระจกกระจกมีกระจก
เออดูชั้นตรงแผนที่ก็ได้นี่หว่าตรงใต้แผนที่มันจะมีบอก
พี่จะ save อันนี้ save ไงล่ะ save ชื่อบ้านนะ save
Save เหรอ
ตั้งเป็นจุด landmark ประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวตั้งเองเพราะว่าคนหัวเซิร์ฟต้องตั้งไว้อะ
อืม
ถ้าคนที่ไม่เป็นหัวเซิร์ฟมันจะเนี่ยพอแล้วเข้าใหม่มันจะหายไป
อ๋อ
เขียนง่ายๆว่าอันนี้เขียนว่าโกดังเลยโกดัง
โกดัง
เดี๋ยวภาษาไทยโกดัง โกดัง
โกดังนี้ประมาณสัก แสน sub ประมาณนั้นใช่ไหมพี่โกดัง
ใช่นะโกดังนะครับแบบเขาแบบเทพมากทุยใช่
<laughs>
เนี่ยครับ โอเค
โกดัง
ตอนนี้เอาตอนนี้ตั้งเป็นบ้านนะภาษาไทยแม่งเกลียด
bucket โอเค
บ้านจบ
Bucket
Ice Bucket Challenge นะครับ
Switch
ก็ไม่ใช่ถุย นาน
Bucket Challenge
โคตรนานนะบอก
โอเค ได้แล้วครับ
ใครที่โดนท้านี่โคตรเศร้าอ่ะ เย็นนะครับ เย็น
feeder ได้แล้วพี่
ฟีเดอร์โอเค
มันเป็นเครื่องเพาะวิจัยมั้ง
ฮะอะไรนะ
มันเป็นเครื่องอะไรวะ มันคืออะไรวะ feeder เดี๋ยวดิ ไม่ใช่ละ มันคือเครื่องให้อาหารสัตว์ feeder กำ
อ๋อ
เครื่องเพาะมันชื่ออะไรแล้วว่าผมลืมไปแล้วอ่ะ
นั่นสิ <laughs>
เดี๋ยวขอหาแป๊บ
เช็คดูดีเช็คดูดี
ลาเซอร์ นี่ไง ทำให้หมด
อ้าว มาโผล่ตรงที่เคยลงดันมาด้วยนะ ขุดลงมาเจอโผล่ตรงที่ลงดันมา What the fuck
ชิบหาย
เคยลงต่อแล้วกัน
ลาเซอร์ลาเซอร์
ลาเซอร์นี่ใช่อุปกรณ์ gaming ป่ะ
น้ำมันลาเซอร์ครับอันนี้มันลาเซอร์
<laughs>
<laughs> ถ่ายไปเรื่อยเลยพี่ โอเคได้แล้ว
ได้แล้วด้วย โอ้โห
ตัววิจัยมั้ง นี่ไงตัววิจัย โอเคเดี๋ยวผมจะมาเอาฟอสซิลไดโนเสาร์นะครับ เอามาใส่ในเครื่องนี้ ใส่ในเครื่องอาราเซอร์
ลาเซอร์
แล้วมันก็จะ
จ้ะ
อะไรวะ จะออกเป็นไข่ไดโนเสาร์นะครับ
โอ้โหรออะไรตบมือเลยครับ
นี่ผมมือแปะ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 
แต่แบบ <laughs> มึงเล่นด้วย
โอเคครับ skill ผมขอ up เป็น Defense Sword โอเค
เดี๋ยวบอกเลย
โอเคหลังจากนั้นเราก็ ต้องหาแร่อีกยาวเลยครับ
ใช่ต้องหาแร่เลยครับเดี๋ยวนี้ต้องหาแร่แล้วได้เวลาหาแร่แล้วครับ
หาฟอสซิล
ใช่ หายาวครับผม โอเค
ฟอสเซนเมต
ลงยาวลงยาวตอนนี้
โอเคพี่ตอนนี้ได้ DNA ของ
อะไร
ชื่อว่าอะไรวะ โคลาเคนอะไรไม่รู้ประมาณนั้นนะ
โคลาเคน โคลาเคนโคลาเคนโคลาเคนอย่าละ
โคลาเคน DNA นี่มันต้องพัฒนาต่อไหมวะ มันต้องเอาไปวิจัยต่อวิจัยยังไงแล้ววะ ผมลืมหมดแล้วเนี่ย
เอ้าชิบกายแล้ว
เดี๋ยวหาเครื่องวิจัยแป๊บนึง
ลองดูลองดู ดูไปเรื่อยเลย
โอเคเราต้องใช้แคคตัสนะครับ
แคคตัส
ซึ่งผมต้องวิ่งไปอีกยาวไกล
ไก่นะ
ท็อปที่รัก
ข้างหน้านี่เป็นลาวาแดงแจ๋เลย โอ้โหนั่นไงว่าแล้วลาวาอุดเลย
โอเคพี่เดี๋ยววันนี้เราจะมา
จะมาอะไร
อะไรดี จะมาสร้างไดโนเสาร์กันครับ
ใช่ครับ ไดโนเสาร์ฮะ คนจะได้อึ้งอึ้งกันนะครับ คนจะได้เป็นอึ่งอ่างเลยครับ
อ่ะ โอเคได้เวลาวิ่ง หัวร้อนวิ่งไม่ได้
วิ่ง วิ่งวิ่งได้แฮมฮัลโหล
โอ้ เศร้า
โอเค กี้ Hello world
spider spider spider
Spider เดี๋ยวหาของกันดูอะไรเล่นๆ
นี่แคคตัสอยู่ตรงนี้นี่เอง
Cactus อ้าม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 
โอเค ตามแล้วครับแคคตัส
อะไรอ๋อ ลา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  โอเคไปต่อ
ได้เวลาสร้างเครื่องอะไรวะ
ต้องสร้างครับต้องสร้าง
เครื่องวิจัย
ต้องวิจัยด่วนนะครับไม่วิจัยนี่ไม่ได้นะครับ ขึ้นยาว
ถังน้ำ bucket
ๆโคตรเซ็ง
พี่ถ้าเจอฟอสซิลพี่ขุดมาเยอะๆเลยนะ
แน่นอนแน่นอน
มันจะเป็นผลดีมาก
<coughs> ขวดพึ่ง ต้องหาต้องลงหาแร่ยาว
ได้มาแล้ว
<coughs> โอ้โหดวงดาวสดใส โอเค
เดี๋ยวผมขอเอาเป็น DNA ของ อะไรดี
ดี
DNA ของ ถ้าเป็นนกมันก็บินหนีเนาะ
น้ำหมดแล้วโอเคใส่ชุดเกราะได้เหมือนเดิม
นอติลุสโอเคผมจะเอา DNA ของนอติลุสมาวิจัย
มาถึงรุด ชื่อนี่แบบโอ้ใช้ได้เลย
นอติลุส คล้ายๆในตัว L อ่ะพี่นอติลุสมันชื่อว่าอะไรวะในตัว L อ่ะ
L
ในเกม L อ่ะในเกม L อ่ะ
ชื่อ L ด้วย
นอติลุสอ่ะ มันต้องใช้ซากอะไรวิจัยวะ
เฮ้ยไม่ ไหม้แล้วไหม้แล้ว โห ไหม้เลย
บ้านไม่เหรอพี่
รู้ว่าบ้าไหม้เลย วางอะไรใกล้ไม้ก็ไม่ได้นะ จะไหม้อย่างเดียวเลย ใช่ไหมลามไปนั่นไงลามไปอย่างไอ้นี่แหละนั่นไงว่าละว่าละ วางใกล้นิดนิดหน่อยไม่ได้ไหม้เลย เอาที่สบายใจ นั่นไงว่าแล้ว เอาไหม้ทั้งป่าเลยเอา
ผมต้องการ
ไหม้ทั้งป่าเลยเอา นั่นไงเกิดการไหม้อ่ะ เอาที่สบายใจ เผาป่าก็ได้ เผาป่าอะไรก็ได้
ใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งเผา เปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วก็ ยังไม่ได้ โอเคขุดเหมืองให้ว่องนะตอนนี้
ไปลงเหมืองให้ว่องเลยครับ มีช่องที่ลงไว้อยู่อ่ะ
pickaxe ผมหาย ครับใหม่จะเป็นไรไป
โหอุปกรณ์นี่ไง
ไฮเทคพี่ไฮเทค
อันไหนใช้อะไรบ้างอ่ะ
ไอสีเขียวนี้เอาไว้สร้างเป็นไข่
พาราโดดอนเหรอได้พาราโดดอนมาตัวหนึ่งเหรอนี่ไง
ใช่
พาราโดดอน
นี่เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ เดี๋ยวขอครับกล่องไว้ก่อน
พาราโดดวย
ไม้โอเค ครับกล่องไว้ใส่ฟอสซิล
เซฟคริวด้วย
ตึบตึบ นี่พี่ในกล่องเนี่ย
ไหน โห
มันคือ DNA พี่แล้วเราเอา DNA มาใส่ในไอ้เครื่องสีเขียวๆเนี่ย
อ๋อ
มันจะทำเป็นไข่ไดโนเสาร์
เดี๋ยวเลย
ประมาณนั้นพี่ แต่ตอนนี้ยังใส่ไม่ได้เราต้องการ โครงกระดูกไดโนเสาร์พี่ โครงกระดูกที่เป็น อะไรเป็นลูกกระดูกอะพี่
อ๋อ
เดี๋ยวดิ
เป็นอย่างนี้
ที่มันชื่อว่าไบโอฟอสซิลอะนั่นแหละต้องการมาก
ต้องการมากเลย
ถ้าไม่มีเจ้านั่นก็ ไม่สามารถสร้างไดโนเสาร์กลับมาได้
เอาไงอ่ะ
ลงเหมืองครับ
เอาไปทางไหนอ่ะลงทางไหนดี
<laughs> ในนี้มัน ของเก่าแล้วหาที่ใหม่ไปพี่ไป
ใช่หาเลยก็ได้ <coughs> เซฟบ้านไม่อยู่
โอเค แล้ว pickaxe craft ตั้งไว้ก่อน
โอ้ my god โอเค
โอเคไปลงเหมืองกันพี่
เออเรา
พี่เอาอันนี้ไปพี่เอาไปชิ้นหนึ่ง
น่าจะทำฟาร์มเราน่าจะทำฟาร์มนี้อีกอันหนึ่งนะที่หนึ่ง เห็นมันโล่งดิ
พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อต
ว่า
หันหลังแล้วหันหลัง เอาครับอย่ากินนะ
คืออะไรอ่ะ
มันคืออาวุธชั้นดี
ใช่
อย่าเผลอกินนะ damage 7แรงกว่าดาบอีก
มันกินไม่ได้
นั่นแหละ
กินแบบ อร่อยเลยเฮ้ยมันแข็งยังอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่
มันคือเนื้อแช่แข็ง
มันแข็งยังกินไม่ได้มันกินไม่ไล่
มันกินไม่ได้ หาเหมืองใหม่ดีกว่าผม
หาเลยหาเลยจัดเลย
นี่ฟอสซิล ขุดขุดขุด ขุดโอเคได้มาหนึ่งชิ้น
ขุดขุดขุดแล้วก็ขุด
ต้องการฟอสซิลอย่างเร่งด่วนมากตอนนี้
เร่งด่วนด้วยต้องหา อยากได้ฟอสซิลก็ต้องหา
ใช่ แล้วผมเกลียดมากนะทอดหมดพลังงานเนี่ย
นี่เออว่ะใช่
เป็นอะไรที่โคตรเกลียดเลย โอ้
แล้วไปจะไปขุดไหนอ่ะ
อืม รู้ใกล้ๆบ้านเลยพี่
ไหนอ่ะ <coughs> อยู่ไหน
เนี่ยผมเห็น name tag พี่แล้วเนี่ย มันอยู่รูไหนวะ เดี๋ยวขึ้นไปรับ
โอเค
ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
หาขึ้นที่ไหนด้วย ตกใจ
เมียว
เมียว
เอ้าชิบหาย ผมโผล่มาทางไหนเนี่ย กำ อ๋อ พี่โก้อยู่ไหนเอ่ย ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค เอาออกมาปุ๊บ นี่ไง ฮัลโหลพี่โก้
เฮ้ย ชิบหายแล้วทำเอ็นวิวล่วงลงมา
<laughs> เห็นวิวล่วง
เออจริงล่วงหลายชั้นด้วย
โอ้โห
เฮ้ยเอ็นวิวหายไปเลยอ้าวภาษาครับเอ็นวิวหายเลย
อ้าว <laughs>
เอาชิบหายแล้วไง
กำ
เอ็นวิวซวยแล้วไง เอ็นวิวหายเลยอุตส่าห์คราฟอ่ะ ขอเสกคืนได้ไหมเนี่ย
เอาเลยพี่เอาเลย
ขอนะครับขอรอบหนึ่งขอเสกคืนนะครับ โอ้ยเอ็นวิวอุตส่าห์ครับ
ไม่ได้อีกโอ้
เอ็นวิว
อ้าว
เสกคืนนะครับก็เอ็นวิวอุตส่าห์ทำมา ก็เห็นกันอยู่ ขอคืน มันหาไม่เจอเอาจริง
ขอคืน
เอ็นวิวมันอยู่ส่วนไหนวะลืมอ๋ออยู่นี่ใช่ เอ็นวิวนี่ โอเคขอบคุณครับ เอ็นวิว
ขอเทพเจ้า
เออไว้ตรงนี้แหละเอ็นวิวแม่ง เอาไว้สำหรับนี่อะไรอะ
ชานของ
ทำ
เอาไว้
ตีพวก ไอ เกาะ protection 4อะ
<laughs> ในคลิปแบบพี่
ฮะ
ชาร์ปเน็ตรัว
เออชัดเจนเลยวะ มันรู้ทำไมมันไม่มีมอนแล้วไง
ๆครับ
สรุปไปไหนอะทางไหน
หลุมข้างบ้านอ่ะหลุมทางต้นไม้ใหญ่อ่ะ
ข้างบ้านไหนไอ้ข้างบ้าน เดี๋ยวเรียกใครไปไหนหมดวะเนี่ย
ก็
ว่า
หลุมข้างบ้านอะตามมาแล้ว
เที่ยวนี่มา
ช่วยมาหา ฟอสซิล ต้องการอย่างเร่งด่วนเลยตอนนี้ ขาดฟอสซิลไปในไดโนเสาร์ไม่ได้เกิด
IP ไดโนเสาร์
<laughs> เฮ้ยไฟไหม้โอ้ น่าเบื่อ
หลุมข้างบ้านนะวะ บ้านทางไหนอะ บ้านไหน
ทางเลยมาทางต้นไม้ใหญ่อะพี่ เลยมาทางไหนดิ เดี๋ยวมาผมขึ้นไปรับเองมา
ได้เลย <coughs> ต้นไม้ใหญ่ทางไหนวะ
ตอนนี้ หลงทางละ หลงทางละ อุปสรรคใหญ่ กด
ว่า
มาที่บ้านเรา
บ้านไหน เนี่ยอ๋อ โอเคมา
นี่หลุมเนี่ย ต้นไม้ใหญ่ใหญ่ไหม
ต้นไม้ใหญ่นี่
นี่มันใหญ่พอไหมพี่
โอเค ลงไปแล้วไหนพอวะ
<laughs> ทางนี้เลยพี่
โอเค
อาจจะ ทางอยู่นั่น แล้วหินร่วงอีกนะโอ้
Map is down
ทางตัน จีจีครับ
ทางตัน ไปไหนดีเนี่ย
หาทางเลยพี่ ผมจะเดินหาฟอสซิลก่อน <laughs> การลงแบบเรียบง่าย
ไม่มีอะไรพี่มาแล้วที่นั่นทั้งนั้นเลยนี่หว่า
เคยมา ใช่แล้วไหมใช่ไหมพี่
ใช่มาแล้ว โอ้โห ลาวาอ๋อไปทางไหนดีเนี่ยไปไหนดีเนี่ย แถวนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ แบบ
เนาะ
น่าจะทั่วแล้ว เอาไงดี
โอเค เมียว เมียว คุยกับแมว
แมวบอกเมียวที่หน้า
<laughs>
อ๋อเอาไงดี
หาหลุมใหม่เลยพี่
เออหาใหม่เลยก็ได้
ขุดหลุมเป็นของตัวเอง
หาใหม่เลยดีกว่าวะ หาใหม่ง่ายดี
เนาะ พี่โค้ดพอจะมีไอ ฟอสซิลแบบนี้บ้างไหมเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มี
พี่ก็ใส่ไปหมดแล้ว เอาไงดีเอาไงดี
หาหลุมใหม่เลยพี่ เอากี่หลุมดีไม่ใช่
โอ้กี่หลุมนี่เขียวเลยฮะ
เขียวเลย เออ ชิบหายตาเริ่มลาย ไม่ โอ
สาม้ part ดีกว่า
ยตาลาย ครับครับ
โอเคก็สำหรับ part นี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมนะเจอใหม่ part หน้าว่าจะเป็นไงหรือรับชมด้วยนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยหรือกด sub JOZ Gamer ด้วยนะครับผม โอเคอยากดูโปรเจกต์อะไรก็โปรเจกต์มันอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ
เย่บ๊ายบาย